รายการที่เขียนไว้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วไปถึงก็คือ เห็นอะไรก็เอามาเพิ่มนะพี่น้องที่กากบาทไว้นี่คือ ซื้อแล้ว เพราะว่าจอยสั่งทางออนไลน์ก็เลยซื้อกับจอยนะพี่น้อง น้ำปลาร้าตำส้มตำนี่ วันนี้ทรายจะพาทุกคนไปร้านขายของเนาะค่ะ เป็นร้านจีน เพราะว่าสามีไปได้เฉพาะร้านนี้คือเพิ่นรู้จักเฉพาะร้านนี้ทางไปเนี่ยแม่พี่น้อง ค่ะ
I can broken down.
จริงคือร้านนี้ก็คือมันเป็นรวมๆเนาะค่ะ ไม่ใช่เฉพาะร้านเหมือนร้านไทยเรา ก็คือไปร้านไหนก็ได้ทำนั่นแหละค่ะ แล้วแต่คุณสามีจะพาไป ส่วนใหญ่ร้านนี้นะทรายก็จะเอาแบบที่หนักๆพี่น้องคะที่เป็นซอสขวดใหญ่ ๆ เป็นข้าวเหนียวพวกนี้จ้ะเนาะใส่รถมา แต่พวกอย่างอื่นเราก็สามารถนั่งรถประจำทางไปซื้อได้ สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุก ๆ คนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้อง น้องเมลี่สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เหมือนที่ทรายว่านะจ้ะจะพาทุกคนไปเมืองลีดเนาะไปร้านนี้นะเพราะว่าคุณสามีรู้จักเฉพาะร้านนี้คือไม่ได้เข้าไปในใจกลางเมืองแล้วนะคะร้านนี้จะอยู่ชานเมืองนิดหน่อย พี่น้องเพื่อนเคยพาไปแต่ร้านนี้ ซึ่งถ้าสามีพาไปนี่ทรายจะซื้อพวกของหนักๆนะคะเนาะแต่ว่าร้านไทยของเราที่อยู่ในใจกลางเมืองนะทรายชอบ เพราะว่าเขามีของไทยๆเยอะ แต่เราแบกเป้ไปเอาแบบนั้นเนาะอันนี้ก็จะซื้อข้าวเหนียวนะต้องซื้อเพราะว่าไม่มีในห้าง แต่ข้าวเจ้าทรายจะนิยมซื้อในห้างที่เราไปช้อปปิ้งประจำห้างอังกฤษเนี่ยไหมพี่น้องเนาะง่ายดีซื้อนั่นแหละจ้ะแล้วทีนี้น้ำปลาร้านี่น้ำปลาร้าที่กากบาทออกนี่คือ ตอนแรกนะถ้าไปร้านนี้นะไม่มีแน่นอนน้ำปลาร้าที่เรากินประจำนะคะปลาร้าส้มตำทำส้มตำแต่ว่า พอดีจอยโทรมาเนาะนั่นแหละถือว่าโชคดีจอยโทรมาก็จะสั่งออนไลน์ยี่ห้อนี้นะก็เลยว่าเออสั่งให้พี่ด้วยสัก4 ขวดก็เลยได้กากบาทออกพี่น้อง <laughs> ถ้าปลาร้าที่จะเอามาทำอาหารนี่จะเป็นปลาร้าอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะเอามาไว้ทำแกงอ่อมหรือทำนู่นนี่นั่นนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ไปพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็ขาดบ่ได้คืออาหารบ้านเฮานั่นแหละจ้ะเนาะอาหารบ้านเรา มีอยู่ทุกที่แถวนี้หากินง่าย หากินง่าย ร้านขายของเนาะเอาออนไลน์ก็มีนะคะ ออนไลน์ก็มีแต่ว่าทรายอยากไปซื้อพวกข้าวนี่แหละถ้ามีโอกาสได้ไปเพราะสามีหยุดก็ไปเดินดูด้วยนะคะ มีอะไรที่เราอยากได้ก็จะซื้อมาด้วย มันส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ได้ตามนี่หรอก <laughs> ส่วนใหญ่จะได้เยอะกว่าตามรายการ ส่วนใหญ่คือรายการนี้คือหลักๆเลยจะต้องซื้อจะสนะค่ะที่เขียนไว้นี่ เตือนความทรงจำเนาะสายไม่ค่อยกินข้าวเหนียวเท่าไหร่ทุกวันนี้ เพราะว่าอืดท้องนานๆกินทีแต่ว่าต้องมีspare ไว้ เวลาน้องเมลีกับพ่อมาอยากกินน่ะนะมาสายจะพาไปดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนสายไม่ได้ไปนาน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 พี่น้องร้านนี้นะ ช่วงนี้ฝนจะตกมาบ่อยพี่น้องอังกฤษ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้คือถ้าเพิ่นได้ตกเพิ่นจะไม่หยุดเลย ถ้าได้หยุดก็หยุดไปนู้นนานจนแล้งอ่ะนะจ๊ะ ถ้าเพิ่นได้ตกก็จะตกจนท่วม หวังว่าจะมีที่จอดนะคะ เพราะว่าปกติแล้ว ร้านใหญ่จริง แต่ว่าคนก็มาเยอะเป็นร้านขายส่งด้วยนะจ๊ะ ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีไซก็คือ เข้าไปคนเดียวแล้วสามีก็ บ่นไปหาที่จอด แต่ก่อนมาไม่มีที่จอดเลย
欢迎光临。
I think this one ไม่เห็นกูเตีย กูเตียไร this one.
This one?
Yeah.
Oh, it's the only one left. Oh no.
That's a lot.
เอาขวดเล็กกว่านั้นไม่ใช่ใหญ่แบบนั้นลูก
Do you want the
Might be down there a small one. This one too big ไหม for me.
Yep. Not too.
Oh no.
Here we are. This is
ปลา
Fat boy.
เออไม่นี่เอา soy sauce นี่นี่เอาขวดแบบนี้เนี่ย นี่ดูวันหมดอายุให้แม่ด้วย ดูวันจับดีๆวันหมดอายุดู
Where is it? Where do you see the date?
Hey there.
No, Dad, it's cake.
No, we're not having any cake. We're cutting down. Grandma ain't buying it anymore.
Yeah, we could down cake, darling.
No.
Yeah.
Oreos.
โอริโอไปซื้อที่อันนั้นก็ได้
No, these are different ones.
เออเอาโอเค Just for you.
Yeah. Dad, you need some peanut cookies.
I seen CJ here. That was him.
I stop it.
เมลี่มาหาเอามาม่าแล้วเมลี่ เมลี่ เอามาม่าหนูไปสำรองไว้ เอารสไหน
What is the shrimp?
อืม
How many?
เอาสี่ซอง
Five. No, you have that.
Where you find the bloody box? Right there.
Mum, look. I have this one.
Num nuts.
<laughs> ไหนแม่ดูสิเมลี่
Have we got enough crackers?
หนูเอาแบบไหนเอาแบบนี้ป่ะ
Yeah, 45p. That's good, isn't it?
ก็โอเค
Mum, in shops, these cost £2.50, but that £1.6.
อ๋อ แสดงว่าถูกกว่า
How do you know?
Because I've seen it.
Where?
เมลี่พวกนี้แม่มีแล้วนี่พวกเส้นนี่มีแล้ว Hello Michael.
Do you need any
What? Cracker.
cracker, yeah.
We need one Michael, you see?
No.
That made you jump.
We have a little bit left. We have a little bit left. 7 ปอนด์มะเขือ เขาจะมีของสดอยู่จ้ะแต่เขาจะไม่มีทุเรียนหรือว่าขนุนสดๆแบบร้านไทยเราน่ะนะพี่น้องไม่เข้าไปถามอย่างไหมไปถามแครกเกอร์ ของที่ร้านเพิ่นนี่เยอะมากพี่น้องแต่มันจะไม่ได้เป็นเฉพาะไทยน่ะนะคะรวมของเอเชียเยอะมากๆเลยสนุกช็อปจ้ะพี่น้องค่ะบางอย่างทรายก็ไม่ได้ซื้อนะคะแต่ว่าสนใจเนาะถ่ายให้ทุกคนดูว่าราคาที่นี่เป็นยังไงมันต่างกับบ้านเรามากไหมน่ะนะจ๊ะฮะ
Can I take a picture of something for Aubrey?
อะไรอะไร
Wait, let me.
มันกี่บาทลูก
I don't know, but
ไปดูก่อน
no, don't
อันนี้ปลาคางเหลืองปลาข้างเหลืองผงรสย่างดั้งเดิมวาซาบินี่ปลาข้างเหลืองนี่จะเอาอยู่ 1.99 รสเผ็ดเอาไว้ไป1.49
No,
หืม
they have Lay's.
อะไรนะ
They have Lay's.
Yeah แม่รู้อยู่ไหนกี่บาทเท่าไหร่
99p. Look.
อ๋อ
เอาได้ไหม
เพราะว่าถ้าเจ้ากินนะซื้อไป
I will, I will, I will, I will.
อะไรโอเค
ขอบคุณค่ะ Me grow.
No, biscuit not make you grow, darling.
Mum, look, there's a book. I don't like it.
ไอ้นี่ banana อันนี้อะไรนี่แม่ดิโอ้ garlic
Mum, can I have this for 69p?
garlic
No.
No, no เพราะเธอมีเยอะแล้ว เอานี่ให้ แม่
You're just looking at things, being greedy.
No, I'm not.
What? <laughs>
No.
นี่ไมเคิลเอาอันนี้แหละตะกี้นี่ เนี่ย
Found a Scottish lobster.
ไหน ฝั่งนี้จะเป็นของแช่แข็งค่ะพี่น้องมีทุกอย่างเลยจ้ะ Where? In there.
Scottish lobster. I told you there was.
ไหน
There.
อ๋อ lobster เออ
Yeah.
Yes, pork or any they have Thai or no? อืม
Get out.
เอายี่ห้อที่ เคยกินเนี่ย
Mum, these are meatballs.
I know เมลี่แต่ว่าแม่ดูของไทยน่ะนะไมเคิลนี่นี่อันนี้ของไทยหรือเปล่าเนี่ย To look fish. เมลี่เขียนเห็นเขาเขียนภาษาไทยไหมลูก
No.
สามีหาให้อยู่ <laughs> เมลี่ fish cake เอาไปไว้ให้กิน Fish cake frozen อืม I don't have this. They not Thai ไหมกัน I know this a factory.
Oh dear.
Yeah, because from the ขอนแก่น
I don't know what called there at.
นี่สอขอนแก่นมันคือบ่มี เอาบ่แม่นหยังเอาแบบนี้แหละเอ้าอันนี้มันอะไรนี่ หมู เอา แม่
Oh, I like beef.
Pork ตัวนี้แล้วจะเอา beef บ่
I like beef. That's pork.
อันนี้หมู โอ้ยไม่เข้ามีแต่หมูไม่ลีไม่เข้า
What's it bubble?
<laughs> ว้า
Saying that.
Oh, don't let that cold air out.
Dad, you got the stink on your.
No, I mean, I just look about they don't เออนี่ไงบีบเลยนี่ นี่ไง เนื้อ ลูกชิ้นเนื้อเมลีเอาเนื้อ โอเค
Is that it?
เย็บปิด เลย
Close it up, close it up, boy.
Look at
No, I'll put you in it and then close it up.
อ๋อ นี่ rice cooker 48
If your eyes were open, would they have to do that?
กับ 35ปอนด์แบบเหล็ก
Yeah,
Dad's getting depressed because I'm talking.
<laughs> น้องเมลี่ได้แล้ว
But
เย
if their eyes were open, would they have to do that?
้ ซอขอนแก่นได้แล้วจ้ะพี่น้อง ไปได้แล้ว
That,
ครบแล้วเมลี่
Dad, but if their eyes were open, would they have to do that?
ได้ซอขอนแก่นสองอัน
Would they have
นี่
or to do like
เมลี่เขามากินเนื้อวัวมาสั่นถึงนานๆกินทีแบบนี้เพราะเป็นอาหารแบบ
her eyeballs somewhere.
แปรรูปเนาะเราก็ไม่ค่อยกินไปเมลี่
Taking all air out. Right, come on.
ไปที่นี่ลูกไปไปของเมลีมันตรงราคา ไหม
I have mine.
อ๋อ
Where would that come from?
This one now we have the promotion. It's a £1.50 for two packet. Will you take one more, or you just want to just one of this?
Do you want another packet?
You want more ไหมคะ
Because that is a 99 penny for one.
You want more เมลี
Yeah.
Yeah, oh, you go get it, yeah.
Thank you. Right.
你想去
佢之後就同我講 remind 咗我兩次。
One more? Okay. Total 73.37.
Is that car being leaking or is it selling?
นี่คือ
Dad, is your car being leaking?